ผู้ชายชาวสวนผิวดำกร้านอยู่ในชุดชาวสวน ดูเผินๆคือชาวสวนธรรมดาทั่วไป แต่จะมีสักกี่คนที่รู้ว่า ชาวสวนธรรมดาคนนี้คือชาวสวนที่ไม่ธรรมดา ชนิดที่นักวิชาการนักวิจัยจากสถาบันต่างๆ ยอมรับถึงขั้นนับถือยกย่อง ให้เป็นปรมาจารย์แห่งปาล์มน้ำมัน หรือเกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันหัวก้าวหน้าแบบติดจรวด เกษตรกรที่นำหลักวิชาการมาทำสวน นั่นก็คือนายโสรสเดชมณี เกษตรกรดีเด่นสาขาทำสวน ปี 2560 เจ้าของสวนปาล์มน้ำมันเนื้อที่ 44 ไร่ ในพื้นที่ตำบลศรีวิชัย อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่ยืนยันความสำเร็จจากผลผลิตที่ชัดเจน คือสามารถมีผลผลิตปาล์มน้ำมันในห้วง 3 ปีเฉลี่ย 7 ตันต่อไร่ต่อปี คุณโสรสเดชมณีเปิดเผยว่า ความสำเร็จในการจัดการสวนปาล์มน้ำมันให้มีคุณภาพได้ผลผลิตมาก แก้ปัญหาราคาปาล์มน้ำมันตกต่ำอย่างยั่งยืน โดยนำเทคโนโลยีมาใช้เหมาะสมกับพื้นที่ และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม คัดเลือกพันธุ์ที่เหมาะสม ดินที่เหมาะสม การจัดการน้ำในสวนที่เหมาะสม
ครับในการทำสวนปาล์มน้ำมันนะครับ คือเราต้องดูตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ อย่างปัจจัยการ เลือกที่ดินเลือกพื้นที่เหมาะสม เลือกพันธุ์ที่เหมาะสม เพียงแต่ว่าบางทีในส่วนของพื้นที่ครับ เราไม่สามารถจะเลือกได้อีกแล้ว อย่างแปลงผมเนี่ยมันก็เป็นแปลงที่ไม่เหมาะสมต่อการปลูกปาล์มต่อการทำเกษตร มันมีเรื่องสำคัญตั้งแต่ดินขึ้นมาเลยคือตัวเกษตรกรเองนะครับ จะต้องบูรณาการ ความรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องต้นปาล์มเรื่องดิน เรื่อง การ ความเหมาะสมในการให้น้ำคือเราจะได้มา เอามาเป็นองค์รวมในการจัดการ และก็ทำไปพร้อมๆกันอย่างต่อเนื่องนะครับ อันนี้ครับเป็นเรื่องสำคัญ
นอกจากนี้ยังมีวิธีการในการตัดแต่งทางใบ ให้เหลือรองรับทลายปาล์มน้ำมัน2ทาง และจัดการทางใบที่ตัดแล้ว โดยนำทางใบมาเรียงกระจายเป็นแถวระหว่างร่องปาล์มเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้แก่ดิน ช่วยปรับปรุงดิน เพิ่มธาตุอาหารให้แก่ปาล์มน้ำมัน ช่วยคลุมดินรักษาความชุ่มชื้น ป้องกันการชะล้างหน้าดิน เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้ปุ๋ย และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
ผลผลิตปีที่แล้วปี 62 ก็ 7 ตันนะครับ แต่ถ้าเฉลี่ยย้อนหลัง 5 ปีย้อนหลังเนี่ยอยู่ 7 ตันกับ 3 กิโลต่อไร่ต่อปีครับ
นายธานนท์นึกเกษตรจังหวัดสุราษฎร์ธานีกล่าวว่าปัญหาราคาปาล์มน้ำมันตกต่ำมีมาต่อเนื่อง ส่วนหนึ่งมาจากการบริหารจัดการสวนที่ไม่ดี ส่งผลให้มีการตัดปาล์มอ่อน เพราะเป็นระบบเหมาสวนทำให้เปอร์เซ็นต์น้ำมันปาล์มตกต่ำราคาเลยตกต่ำแต่คุณโสรสกลับสามารถอยู่ได้ ได้ราคาที่เหมาะสม เพราะมีการจัดการสวนที่ดี มีการจัดการน้ำที่ดี ในสวนดี และการลดต้นทุนในการผลิต โดยใช้ปุ๋ยตามการวิเคราะห์ดิน และใบปาล์มน้ำมัน ในการใช้ปุ๋ยอินทรีย์และบำรุงดินในสวนปาล์มน้ำมัน โดยได้ใช้ทางปาล์มน้ำมัน ซึ่งเป็นปุ๋ยอินทรีย์ตามธรรมชาติ ที่มีต้นทุนต่ำและมีธาตุอาหารสูง แทนการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ชนิดอื่น การใช้ปุ๋ยเชิงเดี่ยว และเป็นแม่ปุ๋ย ทั้งหมดโดยการนำการวิเคราะห์ใบปาล์มมาประกอบในการให้ปุ๋ยนั่นเอง
การให้ปุ๋ยการให้น้ำ ที่เด่นที่สุดของพี่โสรสนะครับก็คือ การดูแลรักษาด้วยตนเองและประการแรกประการที่สองคือ มีการให้น้ำในช่วงหน้าแล้งเพราะว่าปาล์มถ้าขาดน้ำในช่วงแล้ง3 เดือนจะส่งผลการสร้างช่อดอกการติดผลในอีก3 เดือนต่อไปหรือในอีก6 เดือนต่อไปฉะนั้นพี่โสรสในช่วง3 เดือนตั้งแต่กุมภามีนาเมษานะครับแกใช้น้ำโดย ระบบน้ำที่ มีไม่มีตลอดทั้งปีซึ่งเขาสูบน้ำด้วย ไฟฟ้าในตำบลเขาศรีวิชัยตรงนี้ ก็ ทำให้มีการให้น้ำเมื่อมีการให้น้ำมีการให้ปุ๋ยที่ถูกวิธี แล้วที่เด่นคือพี่โสรสเป็นคน วิเคราะห์ทางใบนะครับทางใบส่งไปวิเคราะห์ที่มหาลัยสงขลานครินทร์ แล้วก็วิเคราะห์ว่าปุ๋ยต้องไอ้ต้นปาล์มต้องการปุ๋ย ต้นละกี่กิโลต่อปีต้องการอะไรบ้างขาดธาตุอะไรบ้าง แกจะใส่ปุ๋ยทีละตัวไอ้นี่คือหลักวิชาการ
อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่ทำให้เกษตรกรได้ผลผลิตมาก นั่นก็คือระบบการจัดการน้ำผสมกับความใส่ใจของเจ้าของสวน นายสิทธิชัยไทยเจริญในอำเภอพุนพินกล่าวว่านับว่าโชคดีในพื้นที่อำเภอพุนพินมีระบบชลประทานที่สูบน้ำจากแม่น้ำตาปีผ่านระบบท่อเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ช่วยให้เกษตรกรเจ้าของสวนปาล์มน้ำมันที่ประสบความสำเร็จมีผลผลิตปาล์มน้ำมันสูงส่งผลให้ปาล์มน้ำมันมีคุณภาพสูง ปราโมทวีรสมถ่ายภาพ สุรชัยส้มเกลี้ยง ทีมข่าว NBT สุราษฎร์ธานี รายงาน